ที่เข้ารวมในกิจกรรมวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมต่อเนื่องอีกกิจกรรมหนึ่งจากการที่เราได้ส่งเสริมรณรงค์เรื่องของการสร้างความมั่นคงใน อาหารของครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็น
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ให้มันเป็นแบบ เป็นแบนอะคือขอบเรากะว่าขอประมาณรูที่เราจะใส่เนี่ยค่ะ รูปากขวดเนี่ย แล้วก็พันกิ่งเลยพันกิ่งสะระแหน่ที่เราตัดไว้เนี่ยค่ะพันให้มัน กิ่งโผล่มาแต่ว่าเอาไว้ในที่ร่มก่อนนะ เอาไว้ในที่ร่มจนว่าเราเห็นรากอะค่ะ พอเราเห็นรากแล้วก็ค่อย ใส่ปุ๋ยได้เลย ค่อยเติมปุ๋ย
คือแต่ไม่ต้องว่าตรงนี้
นี่เป็นโหระพาได้ก็น่าจะทำได้ ได้ค่ะ ผักทุกชนิดอะจริงๆแล้วผักทุกชนิดอะทำได้ต้นหอมผักชี ผักสะระแหน่ขึ้นฉ่ายผักกาดขาวผักกวางตุ้งคะน้าคือทำได้หมดทุกผักอะค่ะ แต่ว่ามันจะอยู่ในรายละเอียดของขาปุ๋ย
ได้
หัวค่ะ แต่ว่าเป็นแบบนี้นะคะ
เรื่อง เรื่องครับนะครับ ปุ๋ยชุด A กับปุ๋ยชุด B เนี่ยมันผสมกันไม่ได้ ตรงที่ว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาทำให้ตกตะกอน
เป็นตะกอน
ซึ่งก็ชุด A เนี่ยก็จะมีพวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็แคลเซียมแมกนีเซียม
มันจะจับ
แต่ว่าถ้าเป็นชุด B เนี่ยก็จะมีโพแทสเซียมเข้ามาเป็นตัวยื่นอยู่นะครับ คือธาตุอาหารเนี่ยคือแต่ละตัวมันจะขัดขวางกันเองในการทำงาน
ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
ไปที่ว่าให้เป็น บำรุงวัดนะครับ
ใช้ซีลิงก็ได้ค่ะ แต่ว่าจำเป็นมันต้องมีปริมาณ จะได้รู้ว่าไอเนี้ยสองตัวเนี้ยมันต้องเผากัน
ไอ้เกลียวเราเข้า
แกนั้นคือ30
คือเราใส่10 ซีซีก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องเผากันอัตราส่วนต้องเผากัน10 ซีซี
ถ้าที่หมอมัน 10 ก็คือที่เชื่อทั้ง10
ไม่รู้ว่าใส่เดี๋ยวเราเก้า
แป๊บเดียวพอนะ
โอ้ช่องนี้อ๋อที่อ่ะ
เอาเราละเกตเร็ว
อันนี้กี่ซีซีครับ
30ค่ะ 33ครั้งแล้วก็ 20หนึ่ง
33 ครั้ง
33 ครั้ง
ครั้ง อันนี้ใส่ได้
ไม่ต้องครั้งครับ
แต่ว่าใส่คนละตัวกันนะใส่ตัวได้
อันนี้ 10นะครับอันนี้10
แต่ 30
30
มาอันนี้แกถ้าอยู่10อยู่
30นะ
30
30
30
เอา30เร็ว
ให้สามครั้ง
อันนี้ว่าใส่
เอา3ครั้ง 30
สามครั้งซึ่งสีล่างเอาอยู่20
มันต้องใช้ไม้โกนไหมต้องใช้ไม้จับได้ไหม
ใช่ค่ะ
แต่มือ
มือวะ
มือก็ได้
ที่สอง
ค่ะ33
30แล้วก็20 ตีหนึ่ง
33 ครั้งแล้วก็ 20หนึ่งครั้ง
จะ 90 ใช่ไหมครับ
ก็ได้110
ค่ะ
เดี๋ยวว่า33 ครั้งนึง20 ครั้งนึง เดียววันนี้ 20 20 20
โอ้ได้โอ้ได้ 110 โอ้ได้
แต่ตอนใส่ถ้าใส่ละลายกลองฟองกันเนี้ย
นอนเหลือที่วันนี้เตรียมไม่ได้เลย
ต้องจำให้ดีนะอันไหนใส่แล้วอันไหนใส่
ต้องควร
ว่าเดินนะ
อ้าว
อันนี้อยาก20ตีนี้
ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ